อะไร อ่านแล้วอ่านแล้ว เอ้ยผมต้องปรับตัวเหรอเออผมไม่รู้อะ ไม่บอก ไม่บอกท่านเป็นภรรยารุ่นพี่ผมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้จะอธิบายไง ท่านอธิบายผมอธิบายท่านเข้าใจไหมล่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผม เป็นไงถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ผมอยู่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ ก็ผมจะอยู่อะ ทำไมอะ ก็ทำงานยังไม่เสร็จอะ หรือจะให้ผมทิ้งตอนนี้ก็แล้วแต่ ด้วยความเคารพนะผมไม่ได้ศัตรูใครนะผมก็พูดเขาดีนะกับท่านดีแต่ท่านเขียนบางทีก็ขอร้องเถอะอย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตัวเล็กอย่าไปเปิดประเด็นต่อนะ ไอ้ข้างหลังอะตัวเล็กอะ